สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราก็จะมานำเสนอศิลปะตะวันออกจีนค่ะ ก่อนอื่นก็จะมาแนะนำสมาชิกภายในกลุ่มกันเลยนะคะ 1. นายภูริพัฒน์ ชราลักษณ์ เลขที่2 2. นายศุภฤทธิ์ นุ้ยไม เลขที่6 3. นางสาวนภัสสร ไพฑูรย์ เลขที่18 4. นางสาวกรกนก จันทร์อุทัย เลขที่24 5. นางสาวภาวรินทร์ พัฒน์พ่วง เลขที่26 6. นางสาวแพรไหม จำปาทอง เลขที่27 7. นางสาวจีรนันท์ แซ่เฮ่า เลขที่29 8. นางสาวเหมรัตน์ โพธิสุวรรณ เลขที่34 9. นางสาวนภัส สุขสวัสดิ์ เลขที่36 และ 10 นางสาวรมย์ธีรา ชัยสิริจิรวัฒน์ เลขที่38 โดยศิลปะจีน นักประวัติศาสตร์ได้บันทึกไว้ว่า จีนมีประวัติแห่งการพัฒนาประเทศเป็น4ยุค คือ ยุคแรกเป็นยุคหิน ต่อมาคือยุคหยก ยุคทองแดง และยุคสุดท้ายคือยุคเหล็ก สำหรับสมัยประวัติศาสตร์ของจีนมียุคสมัยของศิลปะที่สำคัญดังนี้ สมัยราชวงศ์ชางเกิดขึ้นใน 2,200 ถึง 1,900 ปีก่อนพุทธศักราช นักโบราณคดีค้นพบสุสานสมัยราชวงศ์ชาง มีการใช้เครื่องมือโลหะสำริด เครื่องปั้นดินเผา สีขาวเนื้อแกร่ง เครื่องหยก อาวุธสงครามที่ทำจากสำริด หล่อด้วยฝีมือที่ยอดเยี่ยมอันแสดงให้เห็นถึงความก้าวหน้าทางเทคนิคในการหล่อสำริดที่เจริญ เครื่องสำริดของจีนทำขึ้นโดยการหลอมโลหะที่มีส่วนผสมของทองแดง ดีบุก และตะกั่ว ใช้ทำเป็นภาชนะใส่อาหาร เหล้า และน้ำ ใช้ทำเครื่องมือใช้ในชีวิตประจำวัน เช่น เสียม ขวาน มีด เป็นต้น ลวดลายที่ปรากฏบนสำริดเหล่านี้จะมีความวิจิตรสวยงามมาก มีทั้งลายนูนและลายฝังลึกในเนื้อสำริด เช่น ลายเรขาคณิต ลายสายฟ้า ลายก้อนเมฆ และลวดลายที่สัญลักษณ์ของสัตว์ต่างๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งลายหน้ากากรูปสัตว์ที่เรียกว่าเถาเทียะ จะเห็นจมูก เขา และตาถลนอย่างชัดเจน ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ที่พบเห็นในศิลปะจีนในสมัยต่อๆมาอยู่เสมอ ต่อไป อักษรโบราณบนกระดองเต่าหรือที่เรียกกันว่าเจียกู่เหวิน ถือเป็นต้นกำเนิดของอักษรภาษาจีนในปัจจุบันถูกคิดค้นขึ้นตั้งแต่สมัยราชวงศ์ชางในช่วงศตวรรษที่ 16 ก่อนคริสตศักราช ราชวงศ์ชางเป็นราชวงศ์แรกที่มีแนวคิดเกี่ยวกับความเชื่อของสวรรค์และท้องฟ้า ในอักษรจารึกบนกระดองเต่าปรากฏตัวอักษรคำว่าตี้หรือเต้ อันมีความหมายว่ากษัตริย์ ต่อมาคำนี้ก็เป็นคำที่ใช้เรียกจักรพรรดิของจีนที่เราเรียกกันว่าฮ่องเต้นั่นเอง
ราชวงศ์โจวนะคะ ความก้าวหน้าทางศิลปะของราชวงศ์ชางค่ะ ได้สืบทอดต่อมาในสมัยราชวงศ์โจวค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเทคนิคการหล่อสำริดค่ะ ความเป็นตัวของตัวเองของราชวงศ์โจวก็เริ่มปรากฏชัดเจนขึ้นค่ะ เช่น มีการเน้นลวดลายประดับประดามากขึ้น และไม่เด่นนูนเหมือนสมัยราชวงศ์ชางค่ะ มีความซับซ้อนมากขึ้น เช่น ลวดลายสัตว์เป็นรูปมังกรหลายตัวซ้อนกันค่ะ และเกี่ยวกวัดไปมา ลวดลายละเอียดอ่อนช้อยมากขึ้นค่ะ ในด้านการแกะสลักเครื่องหยกฝีมือช่างสมัยราชวงศ์โจวนะคะ จะยอดเยี่ยมมากกว่าสมัยราชวงศ์ชางค่ะ สามารถแกะสลักได้ซับซ้อน ในสมัยราชวงศ์โจวยังพบว่ามีการพัฒนาในเรื่องเครื่องปั้นดินเผาอีกค่ะ ซึ่งเรียกได้ว่าเป็นต้นแบบของเครื่องเคลือบจีนเลยค่ะ เพราะรู้จักกรรมวิธีในการเคลือบน้ำยาเบื้องต้นและรู้จักการเผาไฟด้วยอุณหภูมิสูงค่ะ
สมัยราชวงศ์จินในสมัยนี้มีสถาปัตยกรรมที่มีชื่อเสียงที่สุดในด้านความมโหฬารคือกำแพงเมืองจีน ได้รับการยกย่องว่าเป็นหนึ่งในเจ็ดสิ่งมหัศจรรย์ชิ้นหนึ่งของโลกที่มนุษย์สร้างขึ้น กำแพงเมืองจีนมีความยาวประมาณ 6,700 ถึง 10,000 กิโลเมตร นอกจากนี้ก็ยังพบประติมากรรมดินเผาเป็นรูปทหารเท่าคนจริงฝังอยู่ในสุสานจักรพรรดิองค์หนึ่งแห่งราชวงศ์จิน คือจักรพรรดิฉินซือหวงตี ซึ่งพระองค์ได้สร้างไว้ล่วงหน้าก่อนสวรรคต 30 ปี การขุดค้นได้กระทำไปแล้วบางส่วนในพื้นที่ประมาณ 12,600 ตารางเมตร และพบประติมากรรมดินเผารูปทหารและม้าศึกจำนวนมากประมาณ 6,000 รูป รูปทรงของประติมากรรมมีขนาดใกล้เคียงกับคนจริงมาก คือมีความสูงประมาณ 6 ฟุต ปั้นด้วยดินเหนียวสีเทา จากนั้นก็นำไปเผาไฟเช่นเดียวกับการกรรมวิธีการสร้างเครื่องปั้นดินเผาทั่วไปค่ะ
สมัยราชวงศ์ฮั่น ความเป็นปึกแผ่นของประเทศ ได้ส่งผลสะท้อนมายังศิลปกรรมให้เจริญก้าวหน้าไปด้วยรากฐานที่วางไว้ดีตั้งแต่สมัยราชวงศ์ชานเรื่อยมา ต่างได้รับการพัฒนาเต็มที่สมัยราชวงศ์ฮั่น และประติมากรรมเต็มรูปแบบหรือแบบตัวลอยก็เริ่มปรากฏขึ้นเป็นครั้งแรกในสมัยนี้ มีการพัฒนาทางด้านการออกแบบ กรรมวิธีการสร้างและมโนภาพในงานสถาปัตยกรรม จิตรกรรมเขียนตัวอักษร ประติมากรรมหรืองานศิลปหัตถกรรมทั่วไป ในส่วนของประติมากรรม มีการนำหินมาสลักให้เป็นทั้งรูปลอยตัวและรูปแบน มีเรื่องราวเกี่ยวกับเทพนิยายตามความเชื่อในลัทธิเต๋า ประติมากรรมรูปแบนมักเป็นแผ่นใช้การขีด วาด จารึกเป็นลายเส้น หรือไม่ก็ฉลุเป็นรูปต่างๆ นอกจากนี้ยังมีการคิดประดิษฐ์กระดาษใช้แทนผ้าไหมและแผ่นหิน ศิลปะประยุกต์ในสมัยนี้จะบรรลุถึงความงามชั้นสูงสุด โดยเฉพาะช่างทองรูปพรรณขึ้นชื่อในด้านความประณีต งดงาม ซึ่งมีการประดิษฐ์และออกแบบลวดลายพัฒนาขึ้นกว่าเดิมมาก
สมัยราชวงศ์จิ้น พระพุทธศาสนาได้นำความเชื่อใหม่มาสู่จีน และได้เข้ามามีส่วนเปลี่ยนแปลงศิลปกรรม ที่ทำมาเป็นประเพณีแต่เดิม ที่เคยมีความนับถือลัทธิขงจื๊อและลัทธิเต๋าเป็นหลักสำคัญ ให้พัฒนาไปสู่รูปแบบพุทธศิลป์แบบใหม่ๆ เช่น ศาสนสถาน โดยเฉพาะเนื้อหาที่เกี่ยวข้องกับพุทธประวัติจากอินเดียได้เข้ามามีส่วนสร้างงานด้วย ซึ่งจะเห็นได้ว่าในระยะแรกพุทธศิลป์คงมีรูปลักษณะแบบอินเดีย แต่ต่อมารูปแบบกรรมวิธีและเนื้อหาได้พัฒนาเปลี่ยนแปลงไปตามสมัยนิยม และสอดคล้องกับการแสดงออกของศิลปะจีนเอง เช่น ที่ถ้ำตุนหวงได้มีการเขียนภาพจิตรกรรมฝาผนังไว้ ซึ่งเป็นภาพจิตรกรรมฝาผนังที่เก่าแก่ที่สุดของจีน เป็นตัวอย่างอันดีและผสมผสานเทคนิคจิตรกรรมแบบเปอร์เซีย อินเดีย และจีนเข้ามาเป็นหนึ่งเดียว
สมัยราชวงศ์ถัง เริ่มต้นที่ปี พ.ศ. 1161 ถึง 1233 ศิลปะที่เกิดขึ้นในสมัยราชวงศ์ถัง ได้เห็นความสำเร็จมากมายในหลายแบบฟอร์ม ทั้งภาพวาด รูปปั้น การประดิษฐ์ตัวอักษร ดนตรี และเต้นรำและวรรณกรรม ถือว่าเป็นยุคทองของวรรณกรรมและศิลปะ เท่าเทียมกันหรือเหนือกว่าสมัยฮั่น การพัฒนาในหลายพื้นที่กำหนดทิศทางสำหรับหลายทศวรรษมา โดยเฉพาะอย่างยิ่งในการปั้นเครื่องปั้นดินเผา และเครื่องถ้วยธรรมดาเคลือบสีเขียวศิลาดล และประเภทพอร์ซเลนสีขาวที่นำมาสู่ระดับสูง ส่งออกในปริมาณมากในการวาดภาพ สมัยนั้นเห็นระดับสูงสุดของภาพวาดทางพุทธศาสนา และการเกิดขึ้นของประเพณีการวาดภาพทิวทัศน์ที่รู้จักกันในชื่อ จิตรกรรมซานสุย เครื่องปั้นดินเผาในสมัยราชวงศ์ถังนั้น เราจะพบเจอในสุสานเสียส่วนใหญ่เป็นทั้งรูปปั้นคนและสัตว์ เป็นความเชื่อว่าเป็นตัวแทนพร้อมให้ผู้บริการผู้ตายในชีวิตหลังความตาย รูปเหล่านี้ทำจากเครื่องปั้นดินเผาแบบหล่อที่มีการเติมสีโดยทั่วไป มักจะไม่เกินทั้งล่างหรือในสถานที่ที่เป็นธรรมชาติ ในที่ที่การลงสีอยู่ในสี มันมักจะไม่รอดชีวิต แต่ในหลายกรณีสีนั้นอยู่ในเคลือบเซรามิก สามสี ซึ่งโดยทั่วไปจะคงอยู่ได้ดี ตุนหวง ภาพวาดตุนหวง จริงๆแล้วตุนหวงคือสถานที่ที่หนึ่งในประเทศจีน ตุนหวงเป็นสถานที่ที่เป็นทิวทัศน์ทะเลทราย คล้ายๆมองโกเลีย หรือแถบทะเลทรายในประเทศจีน ภาพวาดที่วาดเกี่ยวกับเรื่องของตุนหวง เล่าถึงความสามัญทางด้านพุทธศาสนา หลายคนจึงมักเรียกภาพวาดตุนหวง เพราะมันคือการวาดภาพในสมัยราชวงศ์ถัง ซึ่งเป็นชาวเกวียงในประเทศจีนสมัยนั้น ชื่อของมันกล่าวถึงบ้านเกิดของคนบันทึกหรือวาดภาพในสมัยนั้นนั่นเอง
ราชวงศ์ซ้อง พ.ศ. 1503 ถึง 1822 ยุคสมัยที่จิตรกรรมรุ่งเรืองมากที่สุด ส่วนประติมากรรมลดความสำคัญลงไป โดยเฉพาะประติมากรรมทางพระพุทธศาสนา เนื่องจากราชสำนักไม่สนับสนุนอย่างจริงจัง และที่โดดเด่นอีกอย่างหนึ่งก็คือเครื่องถ้วยพอร์ซเลน พอร์ซเลนพัฒนาอย่างช้าๆ ในประเทศจีนและในที่สุดก็ประสบความสำเร็จในช่วงประมาณ 2,000 ถึง 1,200 ปีก่อน จากนั้นค่อยๆ แพร่กระจายไปยังประเทศอื่นๆ ในเอเชียตะวันออกและในที่สุดยุโรปและทั่วโลก สุสานโบราณสลักรูปสาวชุดเกาะอก เมื่อไม่นานมานี้ที่เมืองเจี่ยงจิน ซึ่งติดกับนครฉงชิ่ง ได้มีการขุดค้นพบที่ฝังศพโบราณสมัยราชวงศ์ซ้อง สร้างความแปลกใจให้กับนักโบราณคดีที่ขุดค้นพบ ภายในพบหินสลักสวยงามมากมาย ในแท่นบูชาของที่ฝังศพสมัยราชวงศ์ซ้อง มีหินสลักเจ้าของที่ฝังศพเป็นหญิง เกล้าผมไว้บนศีรษะ นั่งสงบอยู่บนเก้าอี้ เป็นลักษณะของผู้มีฐานะในสมัยนั้นเท่านั้น อากัปกิริยา อยู่ในท่าสงบนิ่ง สองมือวางซ้อนกัน แต่งกายด้วยเสื้อแพรบาง โดยเสื้อที่เห็นเป็นเกาะอก นักโบราณคดีอธิบายได้ว่าเป็นอิทธิพลมาจากสมัยราชวงศ์ถัง ที่ผู้หญิงในสมัยราชวงศ์ซ้องได้รับวัฒนธรรมมาอีกที นับเป็นเรื่องใหม่ที่พบเจอ มีความเป็นไปได้ว่าระดับเจ้าขุนมูลนายจะชอบแต่งกายเช่นนี้ หรือไม่ก็เป็นไปตามกระแสสมัยนิยมในช่วงราชวงศ์ซ้อง สมัยราชวงศ์หยวน พ.ศ. 1822 ถึง 1911 ยุคสมัยการรุกรานของมองโกล จิตรกรรมไม่ได้รับการสนับสนุนจากราชวงศ์ จึงปรากฏเฉพาะงานประติมากรรม แต่การสร้างรูปเคารพในทางพุทธศาสนากลับได้รับอิทธิพลของลัทธิลามะของทิเบตแทนรูปแบบจากอินเดีย เครื่องถ้วยสมัยนี้มีทั้งพอร์ซเลน สโตนแวร์ และสีเขียวเซลาดอน เครื่องถ้วยส่วนใหญ่เขียนด้วยลวดลายสีน้ำมัน
สมัยราชวงศ์หมิง ยุคสมัยของการก่อสร้าง มีการก่อสร้างบ้านเรือนพระราชวังจักรพรรดิที่อยู่ในกลางเมืองปักกิ่ง ส่วนเครื่องเคลือบดินเผานั้นได้มีการผลิตภาชนะประเภทเซลาดอนและเครื่องถ้วยต่างๆ ส่งออกขายยังต่างประเทศ ภาชนะเครื่องเคลือบมีทั้งแบบภาชนะสีขาวพอร์ซเลนตกแต่งลวดลายสีน้ำเงินเคลือบใส และเคลือบสีต่างๆ
สมัยราชวงศ์ชิง พ.ศ. 2187 ถึง พ.ศ. 2454 ยุคสมัยรุ่งเรืองของราชวงศ์แมนจู สถาปัตยกรรมส่วนใหญ่เป็นการก่อสร้างรูปแบบต่อเนื่องมาจากสมัยราชวงศ์หมิง เครื่องเคลือบดินเผาในสมัยนี้มีสองแบบ คือ การเคลือบแบบสีเดียวเนื้อแกร่ง และเครื่องเคลือบที่เขียนลวดลายหลากสี มีการปั้นรูปเคารพบูชา เป็นประติมากรรมดินเผาเคลือบสีสวยงาม เช่น พระโพธิสัตว์กวนอิม พระโพธิสัตว์ปางต่างๆ ในศาสนา พระโพธิสัตว์กวนอิมบูชาไม้แกะ ยุคราชวงศ์ชิง แกะจากเหง้าไม้ไผ่ต้นไม้มงคลของจีน และได้วิจิตรงดงาม บ่งบอกถึงสกุลช่างหลวง และพระพักตร์หวานอ่อนโยนเปี่ยมไปด้วยความเมตตา ดุจมารดาที่มีให้กับบุตร ชาดทองเก่าดูติดเนื้อไม้อันเป็นหนึ่งอันเดียวกัน ความกว้างของฐาน 4 นิ้ว ความสูง 12 นิ้ว ศิลปะแบบนี้เรียกว่าหนึ่งในใต้หล้า